สมุนไพรเก้าชนิดทำไมต้องเป็นสมุนไพรเก้าชนิดแล้วระยะเวลาค่ะแต่ละชนิดใช้เวลาในการเก็บเกี่ยวไม่เหมือนกันคุณไม่สามารถหาซื้อสมุนไพรพร้อมกันเก้าชนิดได้นะคะนอกจากว่าเป็นสมุนไพรที่ถูกกรรมวิธีการตากเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าสมุนไพรแต่ละชนิดใช้เวลาในการปลูกหรือการเก็บเกี่ยวต่างวาระต่างเวลาต่างสถานที่ต่างอุณหภูมิบางที่นะคะใช้เวลาหนึ่งปีกว่าจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตบางที่นะคะหนึ่งปีออกประมาณสามครั้งค่ะเพราะฉะนั้นสินค้ามีโอกาสล้นตลาดได้แต่สินค้าบางตัวในในกล่องนี้ค่ะ บางตัวหนึ่งปีออกผลผลิตครั้งเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเกษตรกรนะคะจึงทำการปลูกแบบหมุนเวียนนะคะสมมุติว่าปลูกห้าสวนห้าสวนเนี้ยค่ะจะต้องปลูกแบบอ่าหมุนหมุนนะเนาะเหมือนว่าสวนที่หนึ่งปลูกแล้วสวนที่สองอีกหนึ่งเดือนถึงลงของอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้ระยะเวลาของการเก็บเกี่ยวได้ทั้งปีนะคะได้ทุกเดือนแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นทฤษฎีเป็นทฤษฎีที่เราสองคนเรียนรู้มาก่อนที่เราจะทำผลิตภัณฑ์เพราะไม่งั้นนะคะถ้าเราเสี่ยงสมมตินะคะตัวใดตัวหนึ่งขาด
ใช่
แสดงว่าการตลาดเราไม่ได้เจ๋งพอค่ะนะคะที่ปล่อยให้ผลิตภัณฑ์ที่ปล่อยให้ผลิตผลเนาะบางตัวมันขาดหรือว่าวัตถุดิบบางตัวมันขาดแบบนี้ค่ะเห็นไหมนี่ในเรื่องของทฤษฎีทีนี้เรามาดูในเรื่องของการปฏิบัติกันบ้างเราเรียนรู้ทฤษฎีแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปเห็นการปฏิบัติของเขาค่ะว่าหนึ่งปลูกด้วยเกษตรอินทรีย์จริงไหมเกษตรอินทรีย์คืออะไรพี่อูอ่ะพี่อูลองบอกสิ
อืม เกษตรอินทรีย์คือการปลูกปลูกต้นไม้โดยการที่จะไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับ คือการดูแล ผลผลิตนั้นนะด้วย อย่างปุ๋ยที่ใส่เนี่ยก็คงไม่ใช่เคมีนะครับคงจะเป็นอะไรที่ทำมาจากธรรมชาติทั้งหมดนะฮะที่จะดูแลดูแลทางด้านต้นไม้หรือว่าผลผลิตที่เราต้องการเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
มันจะออกมาโดยไม่มีสิ่งเจือปนเลย
ค่ะอ่าใช่เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องลงไปดูถูกต้องไหม
นะครับ อืมใช่ครับ
ว่าแล้วเราจะสมมตินะคะเราสองคนจะทำแล้วแล้วเราจะเชื่อใจได้ไงว่าสินค้าเป็นเกษตรอินทรีย์จริงๆแล้วเราเราจะไม่โดนเขาหลอกเหรอคุณว่าจริงไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องไปดูต้นตอของที่ผลิตจริงว่าเขามีโครงการแบบเขาเรียกอะไรนะโครงการใช่ไหมบูทำเป็นแบบว่าโครงการแบบว่า
ใช่ใช่จะเป็นกลุ่ม
อากลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
จะเป็นกลุ่มนะครับ
ว่าเป็นกลุ่มนี้ทำแบบเกษตรอินทรีย์อ่าอย่างเงี้ยแล้วบางกลุ่มทำแบบออร์แกนิกออร์แกนิกคืออะไรทีนี้ออร์แกนิกก็เหมือนเกษตรอินทรีย์ทุกอย่างเพียงแต่ว่าสามารถจดเป็นออร์แกนิกได้นะคะก็คือควบคุมทุกอย่างเลยแล้วก็ต้องผ่านกระบวนการของกระทรวงสาธารณสุขมีการตรวจสอบ
กลุ่มเกษตรอินทรีย์อ่าครับ ใช่ มีการตรวจสอบ แปลงปลูกนะครับทุกอย่างครับ
อ่าทุกอย่างตั้งแต่เริ่มดินนะคะตั้งแต่เริ่มดินตั้งแต่คือทุกอย่างค่ะต้องผ่านมาตรฐานแล้วได้รับใบนะคะในการเซ็นว่านี่คือแปลงปลูกที่เป็นออร์แกนิกและต้องมีใบ
ใบ cer
cer นะคะคำว่าสินค้าออร์แกนิกคือต้องมีใบ cer แต่คำว่าสินค้าเกษตรอินทรีย์ไม่จำเป็นต้องมีใบ cer แต่ขึ้นแต่ต้องมีสิ่งที่ตรวจสอบได้ชัดเจนนะคะว่ามาจากแหล่งปลูกไหน
ก็ขึ้นอยู่กับหน่วยงานควบคุมด้วยครับ
อ่าเขาจะมีหน่วยอ่าใช่ค่ะก็คือต้องมีการควบคุมแต่ไม่จำเป็นต้องมีใบ certificate นะคะหรือเป็นใบที่สามารถนำสินค้าส่งออกได้เป็นใบที่
ใบ cer เนี่ยคือมีประโยชน์ตรงนี้แหละครับ
ค่ะ
คือจะเหมือนกับเป็นใบการันตีแปลงผักของคุณแปลงสวนของคุณเนี่ย
ถูกต้องใช่ใช่ค่ะ
นะครับที่จะเอาไปอัปเกรด
อืมใช่
นะครับอัปเกรดผลิตภัณฑ์ของคุณนี่แหละให้ให้อย่างส่งไปต่างชาติอย่างเงี้ยเขาจะโอเคเลยอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะช้าทุกตัวว่าการตากแห้งอันนี้ค่ะได้อุณหภูมิเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะสินค้าบางตัวสามารถตากแล้วเอาไปฆ่าเชื้อในระยะเวลาสั้นๆได้เลยแต่สินค้าบางตัวตากเสร็จแล้วต้องเอาไปเข้าเครื่องอบให้ได้อุณหภูมิการฆ่าเชื้อ
ใช่
แบบแบบใช้เวลานานนะคะ
อืม
มันไม่ใช่แค่ฆ่าเชื้ออย่างเดียวมันเป็นการรีดอีกรอบหนึ่งคือการรีดความชื้น
ใช่ครับ
สมุนไพรหลายตัวเป็นลาเร็วคุณสังเกตนะไม่ต้องอะไรไกลชานพเก้าสมมุติว่าคุณกินเสร็จอะค่ะเอาไปวางไว้เฉยๆอะค่ะหรือเอาใส่แก้วไว้ลืมกินสักสามวันลาขึ้นทันที เพราะของพวกนี้ค่ะ มันไม่สามารถควบคุม มันไม่สามารถรับความชื้นได้นะคะทำไมซองชาเราถึงมีห้าซองคะพี่อูเนี่ยค่ะ
ครับ ก็เพราะว่าหนึ่งหนึ่งเลยนะครับคือความความสะดวกที่จะเราจะพกไปไหนมาไหนก็ได้นะครับสองเนี่ยนี่คือสิ่งสำคัญนะถ้าเราไปรวมอยู่ในซองเดียวเนี่ย
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ
ความชื้นหรือว่าความอะไรเนี่ยนะถ้าใช่สมมติว่าเราเปิดอ้าไว้อย่างเงี้ยนะฮะ
มันเข้าไปได้เยอะ
อากาศเข้าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละคือเหตุผลที่เราทำออกมาเป็นซองย่อยออกมาอีกนะครับ
ค่ะ อ่า เราควบคุมขนาดนั้นเลยเพราะว่าเราศึกษามาเราถึงบอกว่าการทำของเราอะค่ะ
นะครับเพื่อเก็บ ใช่ครับ
กว่าจะได้ระดับนี้ กว่าจะได้แบบนี้ แล้วกว่าจะได้ซองที่เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นซองชาที่ทำมาจากเยื่อใบหม่อนนะคะ
รวมถึงเชือกด้วย
อ่า นี่นะคะทำมาจากเยื่อใบหม่อนนะคะ